หูฟังทรานฟอร์เมอร์ Bumblebee คนวันนี้หมอได้หูฟังบลูทูธมาใหม่ค่ะ
ทุก
แต่เป็นหูฟังที่ไม่ต้องใส่เข้าไปในรูหู
เดี๋ยวพอได้ยิน
อย่างนี้หลายคนจะบอกว่าอีกแล้วเหรอ
ใช่เลย
ค่ะแต่เหมียวจะบอกว่าอันเนี้ยไม่เหมือนอันก่อนๆค่ะค่อยๆดูไปพร้อมกันเลยพูดถึง
มา ถ้า
Transformer Bumblebee ทุกคนนึกถึงอะไรคะ
ต้องเทใช่ไหม
ที่เหมียวคิดไว้ตอนแรกก็แบบนั้นแหละค่ะพอแกะกล่องออกมาก็คือเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะนอกจากความเท่ตามสไตล์
แต่ เพราะ
Transformer มีความหรูหราไปด้วยในเวลาเดียวกันเดี๋ยวทุกคนมาดูตัวหูฟังนะคะเหมียวเนี่ยยอมใจคนออกแบบจริงๆเลยเนี่ยเขามีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด
ก็ยัง และ แล้วตัว
สาม สีชอบสีไหนก็ลองไปเลือกกันดูนะคะเชื่อมต่อก็ง่ายมากๆ
ใคร การ
รองรับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม ระยะการรับส่งสัญญาณจะอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตรสอง
ชาร์จ
ชั่วโมงสามารถฟังเพลงได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงไม่กดหยุดกดเล่นเพลง
สามารถ
เพลงถัดไปเพลงก่อนหน้ากดรับสายตัดสายได้หมดเลยค่ะที่เหมียวชอบมากๆเลยคือการควบคุมเนี่ยมันใช้งานง่ายเพราะว่าเขาแยกฝั่งซ้ายฝั่งขวาชัดเจนเสียงฝั่งซ้ายเพิ่มเสียงฝั่งขวาถัดไปฝั่งขวาเพลงก่อนหน้าฝั่งซ้ายเหมียวชอบมากเลยค่ะมันทำให้เราไม่สับสนพอบอกว่าเป็นหูฟังที่ไม่ต้องใส่เข้าไปในรูหูหลายคนอาจจะกังวลว่ามันหลุดง่ายไหมให้ภาพต่อไปนี้มันเล่าเรื่องแล้วกันค่ะบรรดาหูฟังที่ไม่ต้องใส่เข้าไปในรูหูทั้งหมดที่เหมียวเคยใช้เฉพาะตัวเหมียวนะคะ
แล้ว ลด เพลง อันนี้ แล้ว ก็ แล้ว
ตัวนี้ใส่ง่ายสุดเจ็บหูที่สำคัญคือเสียงดังฟังชัดรุ่นเนี่ยถ้าเราใส่ไม่ลงล็อกเนี่ยเสียงมันจะ
ไม่ แล้ว ในบาง
drop ลง แต่ตัวนี้ไม่ค่ะแน่นตึ๊บใครอยากได้พิกัดแปะไว้ให้แล้วนะคะ
ถ้า
ที่เดิมเลย